รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลทั่วไป ชื่อนายฐิติวัสส์ ทองอ่อน อายุ ยี่สิบสี่ ปี วุฒิการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกดนตรีศึกษา วิชาเอกดนตรีตะวันตก ตำแหน่งครูผู้ช่วย สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วิชาศิลปะสาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาภาษาไทย สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิชาการงานอาชีพ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ วิชาป้องกันการทุจริต สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ลาป่วยหนึ่งครั้ง ลากิจส่วนตัวสองครั้ง ผลิตสื่อนวัตกรรมสี่ชิ้น หนึ่ง วิดีโอบรรเลงพิณพร้อมโน้ตเพลงพรปีใหม่ สอง PowerPoint เพลงที่ใช้ในโอกาสสำคัญ สาม แบบฝึกทักษะการหารยาว สี่ แบบฝึกทักษะเติมเนื้อเพลงพรปีใหม่ ชื่องานวิจัยในชั้นเรียน ผลของการใช้สื่อมัลติมีเดีย ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ที่ส่งผลต่อแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวัดหงส์ปทุมมาวาส ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การพัฒนาตนเองพัฒนาวิชาชีพ อบรมพัฒนาความรู้ด้านการเงินผ่านระบบ e-learning หลักสูตร โอ เบค Money Code สร้างความยั่งยืนด้วยความรู้ด้านการเงิน อบรมการขยายผลการสร้างข้อสอบวัดความฉลาดรู้ ประเภทผู้บริหารและครูกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ รูปแบบ On Demand เรียนได้ทุกที่ทุกเวลารุ่นที่เจ็ด ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยหมู่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันวงปี่พาทย์ไม้แข็ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ห้าสิบห้า ปี เพชรดีศรีราชภัฏบุรีรัมย์ ด้านการศึกษาสอบบรรจุเข้ารับราชการครูได้อันดับที่หนึ่ง ภาระงานที่ได้รับมอบหมายนอกจากการจัดการเรียนการสอน ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำป้ายนิเทศสาระดนตรีหน้าห้องเรียน ฝึกซ้อมนักเรียนวงเมโลเดียน นำวงเมโลเดียนเล่นงานกีฬาภายในของโรงเรียน เป็นเจ้าหน้าที่ประจำห้องประชาสัมพันธ์ ควบคุมเครื่องเสียงในงานต่างๆ ทำหน้าที่ครูเวรประจำวัน ทำหน้าที่ครูเวรร้านค้าสวัสดิการ เป็นกรรมการจ่ายเงินค่าอุปกรณ์การเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ดำเนินการคัดกรองความสามารถในการอ่านการเขียน ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เป็นพิธีกรในงานวันเด็ก เข้าร่วมกิจกรรมวันตรุษจีน เข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียนวันมาฆบูชา เข้าร่วมกิจกรรมค่ายลูกเสือสำรองยุวกาชาด ร่วมกิจกรรมค่ายลูกเสือสามัญยุวกาชาด ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักเรียนชั้นอนุบาลสองและชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นกรรมการควบคุมสอบ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ห้องสอบที่สอง เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนของโรงเรียน ร่วมแสดงพิธีเปิดกิจกรรม Open House เป็นผู้ฝึกซ้อมในชุดการแสดงพิธีเปิดงานหงส์ Academic Open House สองพันยี่สิบสี่ จัดนิทรรศการผลงานนักเรียน ผลงานป สาม ไม่งามได้ไง เป็นวิทยากรประจำฐานด้านส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community พี แอล ซี ชื่อกลุ่ม เรียนให้สนุกลุกนั่งสบาย สไตล์สายชั้นป สาม ขอบคุณครับ